เราจะมาดูนะครับว่าเขาจะเสนอผลอะไรให้ผมนะครับ เพราะว่าเขาอยากได้ game pass เรือนะครับ ผมมีอ่ะ fast boat fast boat อะไรเนี่ยครับ เขามาเสนอนะครับ บาเรีย ผลยาก็ผลเพชรแล้วก็ผลดำนะครับผม ก็ไม่คุ้มนะครับผม นะ ก็เอาคนต่อไปนะครับผม คือพวกนี้มันอยากได้ game pass เรือหมดเลยนะครับ มันแย่งกันนะครับ อันนี้มีมังกรนะครับ พวกผมมีแล้วแต่มันไม่มีที่เก็บอ่ะ ผมโชว์ก่อนว่ามาผมมีแล้ว นี่ เก็บแล้ว โอเค มีแบบมีเราคนจะเอาผลอันเนี้ย ผลเขาเรียกนะมาแลกกับผม อันนี้น่าจำไม่ผิดจะมี นี่ได้นะครับ ไม่คุ้มนะครับ เห็นไหมไม่คุ้มนะครับ ลุม2อันแล้วกันนะครับ ถ้าเขาโอเคก็โอเคนะครับ ไม่พอพิษไปอีก 12,000 12 ล้านอะเอาเปล่า คือแบบคนต้องการทั้งนั้นเลยครับ เห็นไหมครับ แบบ game pass เรือนโง่ๆหนึ่งครับ ไม่โง่นะครับ 350 Robux นะครับ มันจะทำหน้าอย่างนั้นทำไมครับ ในเมื่อผมเสนอให้มันแล้ว โอเค เขากดนะครับ เดี๋ยวผมเอาผลกากๆมันสามารถปิดได้นะครับ แต่ว่าผมไม่เอานะครับ เพราะว่า แต่ละผลมันไม่ค่อยคุ้มนะครับ พอเท่าสั่นอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่เล่นเลยสักผลเลยเนี่ย ผมไม่เล่นเลยนะ ก็ไม่คุ้มนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเดียวผ่านอย่างเงี้ย ได้ นั่นอะ ผ่านเขียนถูกไหมวะ ในวันเลียวผ่าน กด enter ไม่ค่อยติดนะ คีย์บอร์ดเริ่มเสื่อมๆพังๆแล้วนะครับ ไอ้วันเลียวผ่านถ้าต้องการเลียวผ่านเว้ย อะไรวะ ไม่มีใครให้ อะไรหนึ่ง แจ้งเตือนออกมาก่อน I'm not leopard ได้โปรด มันบอกได้โปรด แต่ enter กดไม่ค่อยติดแล้วครับ นะครับ มันขอกันเต็มเลยครับ แบบ แนะนำนะครับ คนที่อยากเทรดผลนะครับ ผมแนะนำเป็นช่องทางนะครับ คือ เขาเรียกว่านะ เป็น เวลาจะเทรดผลอะไรอะ สุ่มได้ผลดีๆก็เก็บไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปกินมันนะครับ เล่นผลเดิมไปเรื่อยๆ พิษเนี่ย ผมเล่นมานานแล้ว ไอ้ผลเนี่ย แล้วผมก็ไปหาเพิ่มมาได้ ตอนนี้ผมว่าจะกินนะฮะโมจิ แต่ผมไม่กินนะ ผมเก็บไว้เผื่อเทรดเลี้ยวผ่าได้อย่างเงี้ยเนาะ ก็เก็บไว้นะครับ นี่มีคนใหม่มา ชาโดว์ มา ผลอะไรมาเสนอผม ลัมเบอร์เหรอสายฟ้าเอาไหม เอาเปล่า เอ้ยไม่เอานะครับก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับมีแค่นี้นะครับแบบ มีคนขอ trade ผลไอ้ trade game pass ครับ นี่ trade game pass ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ